ขออนุญาตกราบสวัสดีกับพี่น้องสื่อมวลชนทุกแขนง ท่านหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง พี่น้องเราก็เช่นเดิม คือช่วงของ สิบเอ็ด เมษายนจนถึงประมาณ สิบเจ็ด เมษายน ในการนี้กลับไปทำงานหรือกลับไปเรียนอย่างพื้นที่ต่างๆ อย่างมีความสุขเข้าสู่ เจ็ด วันอันตราย เราจึงได้จัดการแถลงการขึ้นต้นให้กับพี่น้องสื่อมวลชนและพวกเราทราบต่อไปเชิญครับ ซึ่งในส่วน เจ็ด วันอันตรายคือวันที่ เจ็ด ถึง สิบเอ็ด เมษายนเนี่ย จังหวัดเราก็ถือปฏิบัติที่เคยปฏิบัติมาตามนโยบาย
นะครับ จุดแรกที่เป็นจุดที่เราร่วมกันโดยเป็น
ช่วงนี้ถ้าพบการกระทำผิด สิบ ข้อหาหลัก เราจับจริงนะครับ รวมทั้ง
ปัญหาของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนั้น มันมีตั้งแต่เรื่องของสภาพแวดล้อมที่เกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นวันนี้เองเนี่ยจังหวัด
ด่านี้นะครับ คือทางกองบังคับการตำรวจภูธรน่านเนี่ยมีจุดตรวจทั่วจังหวัดน่านนะครับ
เพื่อความสนุกสนานนะฮะพยายามให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยก็คือจัดถนนสายหนึ่งขึ้นมาซึ่ง
ซ้อมป้องกันอุบัติภัยทั้งในภาวะปกติแล้วก็อุบัติภัยจากแก๊สมีพิษหรือสาร
เมตรนะครับ เรื่องหมวกนิรภัยก็สำคัญนะครับ เอ่อ
ราชการจังหวัดประธานสุขนะครับสำหรับสำนักงานขนส่งจังหวัดน่านนั้นได้มีการเตรียมการก็คือมีการตรวจร่วมประสานกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในการไปสุ่มตรวจนะครับการใช้ความเร็วที่เกินกว่าที่กฎ
สายนที่ผ่านมา จังหวัดน่านก็ได้ร่วมกับทางกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่าน จังหวัดทหารบกน่านเดินทาง ในส่วนนี้ก็อยากจะให้ทางทางขนส่งจังหวัดพูดถึงในเรื่องของรถ
เราก็มีการตรวจความพร้อมของรถโดยสารทุกคันก็ขอเรียนว่า
วิ่งตัวน่ะ
เรียนท่านผู้ว่าว่าการจังหวัดน่าน